เนาะเพิ่นเผาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เออ
เอาเขาไปนั่งจ้าจามันตกแห้งแล้วมันสิลำบาก
เนาะ
ทำเขามาเฮ็ดแล้วมันสิลำบาก
จักหน่อยบัดนั้นเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น อันนี้ก็สิเก็บไว้เขาแล้วเก็บไว้แล้วเขาสิมาไถไร่ไถนาเลยเด้
อืม
เก็บไว้เขาแล้วเรื่องที่เขาเลยเด้
เลย ใบกอกใบกุง อันบัดอันบัดตัวไม้อันนี้ได้ใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
เขาให้
แล้วแต่เขาแล้วอันนั้นก็สิเผาคือกัน
อ๋อตัวมันเป็นโทนนี่เป็นของเขาเอาเองเนาะเนาะ
โอ้เอง
เอาตัดลงซื่อเนาะ
ตัดตรงเขา
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะเบิดสมองทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของว่ายังชายใจเกินร้อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเรือนของเงิน อ่า ไม่อาจเนาะเพียงเนาะ ไปเวียนเข้ามาทางนี้บัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ฟ้าลมฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่เวียงมาแต่อ่าขึ้นเรือนทานหมอเนาะเพียงเนาะ มาแต่ขึ้นเรือนของเงิน ทางเงิน หมู่บ้านลุงแก้วนั่นแหละเรือนทานหมอนั่นแหละพี่น้องเนาะ มาโดด ฝนตกน้ำทาง ห้ามเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะเปียก เปียกเบิดเฉือนคาเดียวหนึงไงพี่น้อง แบบถอกจากลงมาบัดเดียวหาบอลชนน้ำกับบ่ทันแบบ อ่าเปียกไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า จนนั้น นั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าพบน้ำกับบ่ทันบัดนี้แหละ น้ำเต็มเบิดไหนาแถวนั้นเขาลุงแก้วยังดูดปลาอยู่จักสิได้เก็บบ่ได้เก็บ บ่เวียงคิดว่า อันย่านฝนตกห้ำหั่นแหละก็เลยออกฟ้าวออกมายามมันค่ำเนาะเพียงเนาะ ก็เลยบัดมาฮอดแถวซิโนเฮานี่บัด บ่มีมีแต่ว่าเริ่ม ครึมพร่ำมาหากระยาดมายิกจักพี่น้องกันเนาะ แต่ว่าถ้าว่าทาง อันนั้นแล้วพี่น้องกันเนาะ มามื้อนี้ก็บ่ได้เห็นไผพี่น้องกันเนาะทาง อ่าหลายๆหลายท่านอาจจะกลับไปเบิดแล้วเพราะว่าเพิ่นเห็นมืดฟ้ามืดฝนว่าตอนนี้กำลังมีแต่ฝนฟอยพี่น้องกันเนาะ กำลังมีแต่ฝนฟอยลงมา เออ เออ นี่กำลังแบบว่าฝน ตกดินฝนฟอยซื่อเนาะ คำคือว่า อันนั้นนี่ แม่นนั่นเต็มหมดได้น้ำเถอะ อ่ะสบายดีเด้อเนี่ยเด้อ
สบายดีเวียง
เอ้ยเออ ฝนตก หาก หากมานี่เนาะฝนนี่เนาะ
โดยสบายดี
เองเด้แถวทางในคลิปเนาะ
แม่
น้ำตกคเดียวหนึงคือถอกน้ำน้ำให้หน้าเต็มเบิดเลย
จนหนาว
โยนลงมาจนน่ะนะ ฟ้าเหลื่อมบ่ <laughs> ปิดมันนั่นนะบ่
ปิดแล้ว
<laughs> เออย่านแน่เนาะ <laughs> ย่านเด้เออ เออเริ่มมาแต่ทางพุ่นได้บ่จ้อย อืม
ฝนเริ่มมา ได้หลาย
หลายอยู่ ประมาณสี่ห้า ไก่น้อยไก่ใหญ่
รวมกันเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่
มากับสายฟ้าสายฝนเนาะบ่เวียงเนาะ
แม่นแม่น มาพร้อมฟ้า
มากับความชุ่มเย็น
มาพร้อมฟ้าพร้อมฝนได้หมด
โดย บ่จอยบ่
โดย
โดยยินดีได้รู้จักกันเด้อยินดีที่มาเยี่ยมมายามเด้อบ่จอยเด้อ
โดย โดย ครั้งแรกเนาะ
เพิ่นก็บ่
โดยบ่เวียงบ่เว้าได้เนาะบ่เวียงสามรอบสี่รอบเลยเนาะ
<laughs> สามสี่รอบนี่ได้นะ มาช่วยหาเพิ่น
ก็ยินดีคือกันนั่นแหละบ่เวียงเอ้ย
โดยโดย โดยบ่าวอันน้องพัดชัยเพิ่นบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
เข้ามาแต่เช้า
เอ่อ ปกติเพิ่นสิเฮ็ดอยู่นี่นะ
เพิ่นไปซอยเวียกบ่เตียงบ่
บ่
ยันว่าได้ยินเพิ่นเว้านะ
อ๋ออันเฮ็ดงานบุญหั่นบ่
โดยบุญแจกข้าวหำนำแม่ป้าบ่เตียง
อืม อืมๆน่าจะแม่นแล้วจ้ะบ่เตียงบ่ได้เข้ามาเด้อมื้อนี้บ่
บ่เห็นเข้ามาเลย
โอ้ นั่นเราย่างนำเวียกนำงานแจก อืม เรียน <coughs> คำตกบ่แห้งนี่ก็สิเหนียวอีกได้เนาะไอ้ฮะ
โดย
ที่ดินนี่ ถ้าฝนตกบ่แห้งก็สิเป็นดินเหนียวอีกแล้วนี่ ยุ่งยากอีกแล้วบัด
อยากเดี๋ยว
ดินเหนียวได้ดินละ นะทางพุ่นเพิ่นก็ย้ายไปใส่ยังเหลือแต่ปุ่มมันนั่นน่ะ สิแห้งก็ดีได้นี่ เบิ่ง
คันตกแฮงนี่เขาบ่เวียงแล้วจะออกลำบากทางมันเหนียว
<laughs> ทางมันเมินแถวนี้เนาะ
โดย
เพราะชาวบุญเพิ่นยัง พาออกเมื่อกี้นี้เนาะ หนึ่งหมื่นนะแต่ว่าจิกมื้อนั้นยังรถมันเรายังคามือฝนตกมัน มันติดทางเขาถม ทางเขาถมใหม่ ทางเขาถมใหม่ ยังบ่ได้ลองแฮงจักเทื่อแล้ววะอันเฮือนเจ้านี่ฝนตกแฮงนี่ลองแล้วบ่ได้ลองแล้วบ่
ไป โอ้ยสองเทื่อแล้วสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
เออ ยันว่าอัน ยังบ่ลองฝนแฮงจักเทื่อบ่ได้มีบังหัวแล้วว่ะ
บ่
อ่าปลอดภัยเนาะ
โดย
อือฮึ
รถไฟ
เปียกบ่ฮะ
เปียกกันแล้ว
แล้วแห้งไหน ถ้าเดียวฝนน่ะ
แต่ผมมาแล้ว
ถ้าเดียวลงถ้าเดียวนี่น้ำเต็มเบิดให้นาแถวน่ะแถวคาบ้านนา
ลงแฮง
บ้านนาหัวขัวเนาะบ้านนาหัวขัวขึ้น บ้านนั้นดุมนาหัวขัวลงมาพี่นี่บ่มีผล ทางเลขสิบเด้ ตาหน้าหัวขัวขึ้นเทิงพุ่นนี่ ฮอด โพนสว่างพุ่นจังเนาะ น้ำ น้ำไหนาขาวจ้วงอยู่เด้ คือยามอัน
เตรียมไถไร่ไถนาแล้วเนาะ
โอ้ยคือยามเดือนหกนี่แหละ
เตรียมตกกล้าแล้ว
เออก็ว่า นั่นน่ะดินี่ว่า บัดมาแถวชิโนเฮาบัดบ่มีผลหากะเริ่มมันมืดมานี่แหละหากะหยาดปลอกปอกแปกท่าจง เฮาแล่นเข้ามานี่สิ มามันนะ มันจื้อจื้อผู้เจ้าเนาะ <laughs> เออ จื้อ มาหลอก <laughs> มันจื้อมันอยากต้อน มันจื้อมันอยากต้อนสิดอก
มาตอนเจ้าของติ
<laughs>
มันคือฮอดเสียงรถพู้นแหละ
บ่
อืม
เออ จื้อมันเชียงโดนได้มานี่สำคัญนะจัก
อยู่เบิดแหละ
ใช้แขกคนมาบ่เอากันได้
แต่ฝนตกตอนนี้หนาวเนาะ
ลงเพิ่นนั่งนะ
อืม
พอแล่นมาอย่างฝนตกแห้งอย่าทางเปื้อน
ยันมายากบ่
อืม
ก็มัน
เอาเนาะรถเขามาดูกระเตะเนาะคนนี้
เดี๋ยว
แน่นแล้วบ่
เที่ยวเข้าเที่ยวออก
แน่นแล้วบ่
นี่
เริ่มเริ่มแน่นแล้วเริ่มแน่นกว่าเก่าแล้ว
ว่าเดี๋ยวสิเอา
มัน
ฝนตกไปแล้ว เดี๋ยวแล้วเด้อ ตกแห้งก็ดีก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่มันมันบ่แห้งพอซำนี่แหละทางนี้เบิ่ง คันสิแห้งแห้งโลดคือชุมเฮามากินนี่ทางนั้น มันอยู่ดงคเดียวนึง ยังเต็มเบิดโลดน้ำนำให้นะ
อันนี้มันต้องบ่ให้พอดีแบบเจ็บๆพอดีสูง พอดีไปใช้ยาก
เป็นงัวได้ย่างมันเบิ่นอยู่มันหากินหมอกๆ
เสี ดินนี่ขุดคู่มือไว้อะ
โดย
ขุดคู่มือ
ค่อยค้นเข้าเทื่อละหน่อยและตามกำลังกำลังเรามีแหละ ก็ได้ทีมงานมาเพิ่นมา
เพิ่นเจอเพิ่นก็ช่วยเนาะ <coughs> เจอ
เพิ่นมาเพิ่นก็ซอย ละรถสองรถ
ผู้ละล้อสองล้อบ่คำไผบ่ได้เข้ามาอยู่บ่เหมือน
โดย บ่คำไผบ่ได้เข้ามาอยู่เพิ่นหนีฝนก่อน
บ่แล้วเข้ามานี่คือกัน
เพิ่นเข้ามาแล้วเข้ามาก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่ง
เอ่อ เราเห็นมืดฝนน่ะปุ๊บ
เข้ามาหลายมื้อนี้เข้ามาหลายทีมงานบ่แสนเข้ามาหลาย
อ๋อหลายคนอยู่เนาะ
เกือบจะเกือบจะว่าครบหน้าครบตาพู้นแหละ
<laughs> เออ ไปกับปุ๊บฝนเลยเนาะเลย
โดย
นั่นเลย
บ่จิตก็เข้ามา บ่คำก็เข้าบ่แสนก็เข้าเบาสาลีก็เข้า
อืม อืมหลายคนพอสมควร
บ่คำเผยก็เข้า
ฝนตกแล้วว่าจังอยู่มันจังบ่ฮอดนี่เนาะบ่จอด
อืม ต้องขุดแล้ว
มันเปื้อนและคันเราอยู่มันก็เปื้อนดินมันติดติด
มันติดเนาะ กับแดดนี่นะ
มัน มันแดดอยู่ง่ายคือว่า ฝนขี้ดินอันนี้มันแบบขี้ดินเหนียว
ขุดไปแต่ละน้อย อันนี้มันเป็นไหนาบ่อ้าย
โดย เป็นไร่นาเพิ่นดำข้าวแต่เลยแหละ ดำข้าวสู่ปี
แล้วเพิ่นถมเอาขึ้นมาซื่อแล้วบ่จอยเอ้ยอันนี้ มื้อข้อยมาทำบิดยังอั่น แถวนั้นก็ยังเป็นอันรูปไหนาอยู่
อยู่ในไหนาอ้ายเองบ่
ชื่อเพิ่นขอชื่อเพิ่น
อ๋อ ซื้อมันแบ่งให้เนาะแบ่งให้อยู่
โดย
ส่ำนี้นี่บ่
แม่น
อ่าเบิ่งถมดินนี่แหละเนาะ
กวาง เมื่อก่อนอ้ายอยู่พุ่นบ่
อยู่พู้น
ผู้ไหนบ่จอยเอ้ยผู้ อันบางส่วนบางกกล้วยเพิ่นคนมาเบิดน่ะ
หาจูบไปเรื่อยเพื่อนใหม่
เออ
เนี่ย
แม่นพี่ช้างอะพยุงพุงขัวหยัง
กำลังไปเที่ยว
<laughs> ระวัง ระวังไม่งอดเด้อ
กำลังไปเที่ยว
มันยังอะนะมันยังอันตกลง
กันแล้วกำลังไปเที่ยวก็ใช่เลย ว่า ตักใส่ทุกสิ่งอย่างก็
<laughs>
คนพูดลงว่า
ที่ดุงพุงขัวนี่
แปลก
นายญาติมันบ่นั้นมันเช้าเลยเล่บัด
ยายเพิ่นจักซาวยายเพิ่นจักไถไร่ไถนาเพิ่น
มันตกมาเดือนหกแล้วเนาะ
โดย
มันน่ะมันไทยหุ่นไทยหยังเด้
ความสะอาดให้เพิ่นได้บัดนี้
อืม
เก็บกวาดเนาะ
เบาเงาะป่าบ่ได้มาเลยบ่เดือนนี้ค่ะเขาอยากตัดผม
บ่ได้มาสองมื้อแล้ว
<laughs>
บ่ได้มาสองมื้อแล้วเพิ่นไปทางอื่นมั้ง
เออ เออ คืออยู่บ่จ้อยมันตกอยู่เขตนั้น ปลายมันซื้อมาทางนี้ อยู่บ้านเฮาแฮ่งสิบ่มี
บ่มีฝนเนาะ
คำว่ามีคำว่าฝนตกนั่นโอ้ยงาน บุญอันญาติบ่เตียงนี่แฮ่งสิอันนั้นแหละ
ยังบ่มีคนเลย
<laughs>
ฝนตก
มีอยู่ดอกเพิ่นกางเต็นท์
ทำทำใจนี่แหละอันคำว่าเฮ็ดเฮ็ดบุญหลานี่ปีแต่ละปีน่ะนำบ้าน
แม่
คำฝนได้ตกฟ้าแล้วมันคนบ่อยากหลายเนาะ
แม่
บ่คืออัน นั่น จำนะ
ไผก็ย้านฟ้าย้านฝนเนาะ
อยู่ทางอันมันต่ำถ้ำแถวน่ะ มันอยากมีน้ำ พื้นที่มันนั่นน่ะ อาศัยเดินวัดได้คำว่าเข้าไปหากันเนาะ
อืม
มันใกล้วัดเด้
สิบ่แตก
คนก็สิเข้า คนเข้ามาหาหลายเมื่อยแล้วน้อยอ่ะเนาะผู้นั้นออกผู้นี้เข้า
ก็ธรรมดาบ่จิได้เรา เมื่อยเราก็ต้องสู้ เพราะว่าเราก็อาศัยเพิ่นนะ
อ่า
คือว่าจิตคือคืออั่นบ่าวเวียงเข้ามาบ่จ้อยเข้ามา จั่งใดผู้ข้าก็ต้องต้อนรับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเราเปิดโอกาสให้เพิ่นแล้วเดะ
<laughs> เนาะ
แม่นบ่
แม่
บางเรื่องที่โอ้ยเนาะเข้ามาหลายอดีได้บางเทื่อ
โดย หลายปานใดเราก็ต้องต้อนรับเพิ่นเมื่อยปานใดเราก็ต้องสู้ คำว่าเมื่อยมันบ่มีดอกว่าบ่บ่เวียงเอ้ย มีแต่คำว่าสู้
<laughs> สู้ไปแน่เนาะ
โดย
ไปแน่
เราให้เพิ่นมาช่วยเราแล้วเราก็ เราได้โอกาสแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดหั้นนะ
โดย
คำว่าเมื่อยเราบ่ต้องเอามาใช้เลยนะ เว้าออกไปก็เพิ่นก็เสียความรู้สึกแต่เราบ่ต้องเว้าแล้วแหละคำว่าเมื่อย
<laughs>
เอาแท้ใดคือบ่าวเวียงถามผู้ข้าว่าเมื่อยบ่อาจเมื่อยว่าซั่นบ่าวเวียงสิว่าจั่งใดล่ะบัดนี้
แม่ <laughs>
มันก็ป๊าบอยู่ในใจเรานี่แม่นแต่ว่า
อืม
เออ
คันเราว่าเมื่อยก็สู้บ่เวียงเอ้ยมันก็มันก็มีคำเว้าที่แบบว่าสู้กำลังใจให้กันหั้นนะ
<laughs>
แม่นแต่ว่า
อ่าแม่นแม่นแม่น
โดย ต้องสู้แหละเมื่อยก็ต้องทน จนก็ต้องสู้เพิ่นน่ะ
มืออ้ายนี่สั่นตลอดบ่หรือว่าจั่งใด
โดยสั่น แล้วแต่ว่ามันสิสั่นค่อยสั่นแรง
บัดเวลาแห้งก็แห้งกว่านี้
บัดเวลาแรงเวลาเราตื่นเต้นเวลามีคนมาเซอร์ไพรส์อยากเว้าไปว่าเซอร์ไพรส์จั่งซั้นจั่งซี้ มีการมอบนั่นนี่เด้อมันมันตื่นเต้นในใจเรานี่เราก็มันก็สั่นแรง
โอ้ เอ็นเฮานี่กระตุกเรื่อย
โดย ถ้าเราลมกันธรรมดานี่มันก็
ๆธรรมดา
ผ่อนคลายลงไป
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
ครับอัน
เพิ่นเอิ้นว่าโรคพาร์กินสัน
โอ้
ก็สินำเสนอก่อนเลยเนาะบ่ทันได้ถามก็สินำเสนอก่อนเลย
เลยเลย
เพราะว่าบ่าวจ้อยเพิ่นหามาครั้งแรกเนาะ
แม่นแม่น
แม่
โดย เพิ่นเอิ้นว่าโรคพาร์กินสัน
โอ้อ้ายเป็นมาดนแล้วบ่
โรค ปีนี้เข้าปีที่สี่ โดย
คิดว่าเป็นตั้งแต่เกิดบ่แม่น
บ่ ปกติผู้ข้าก็เกิดมาก็เป็นคนแข็งแรงนี่แหละ ผู้ข้าก็อยู่กรุงเทพ เฮ็ดงานอยู่ไทยซาวปลายปี แต่ว่าก็ไปไปมามา ปีหนึ่งมาสองเทื่อบ่มาเทื่อหนึ่ง บางปีก็บ่ได้มา ยาวสุดก็คือโควิดแหละสี่ปีบ่ได้มา สี่ปี
ช่วงช่วงโควิดอ้ายอยู่พุ่นเลยบ่
อยู่พู้นเลย
โอ้ เฮาว่าโควิดไปพบมาบ้าน
ข้อยก็มาบ้าน
<laughs> มาโควิดได้ได้เฮา
เพราะว่าโรงงานโรงงานผู้ข้าเขาบ่หยุดเดะ
คือกันเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าไผเป็นเพิ่นก็เอาไปรักษา ไผเป็นเพิ่นก็ไปรักษา เพราะว่างานมันหยุดบ่ได้
อืม
งานมันกำลังช่วงนั้นมันกำลังดีเลยแหละ
อืม
เฮ็ดเวียกหยัง
ออเดอร์เข้ามาตลอดเดะ
โอ้
แล้วทีพอออเดอร์เข้ามาแล้วมันซ้อนออเดอร์ซ้อนออเดอร์มันมันหลายบัดนี้
อืม โอ
เราต้องเฮ็ดจำหน่ายให้ให้ได้ให้ได้
้ อ๋อ
ต้องไล่งานออกให้มัน
มันเป็นจั่งซี้ โดย แล้วก็คนงานไผถามว่ามีผู้เป็นบ่มันก็เป็น ผู้ข้าก็เป็นสองรอบพู้น
อืม
โควิดน่ะ ฉีดวัคซีนห้าเข็มเดะนี่
โอ้
ซาเนกา ซาเนกาสอง ไฟเซอร์สาม ผู้ข้านี่
จ้ะ
ฉีดยี่ห้อซาเนกา แอสตราเซเนกาสองเข็ม ไฟเซอร์สามเข็ม
จักอิหยังเฮาเฮาบ่ได้จื้อได้ยาอันเพิ่นฉีดให้เจ้าของ
อัน
<laughs> ซื้อจามเข็มบ่เฮานี่หากบ่จื้อ
รูปรูปมันใบใบอันใบ
เออมีอยู่นำใบอันนั้นเก็บไว้อยู่
ก็ยังถ่ายไว้ในโทรศัพท์อยู่ บางเทื่อเราไปหั้นไปนี่แหละ
อืม
เอาเวลาเพิ่นถามบ่
เวลาเพิ่นถามว่าได้ฉีดอันนั้นมาบ่
แม่นได้ช่วงนั้นแต่แต่อยู่บ้านเฮาก็ยังไปการเดินทางนี่ยังได้ถือใบนั่นไปเด้
ยืนยัน โดย
มามาชะนูมาหยังนี่เนาะยังได้ถือใบเฮาซักวัคซีนนะบ่
จะเข็มจะครบจะเข็มจะเข็มเด้เพิ่นสิถามจัง
อ่า อืมบ่จ่อยถามมาแต่ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยไป ถ่ายเบิ่ง ป้าบัวคำเพิ่นจุขยะก่อนพี่น้องเอ้ยเคลียร์พื้นที่
เอ้ย
อ้าตะ
ก็เว้าบ่เก่งนะ
โอ้ยใครแต่ว่ามันบ่ตกแฮงเนาะ <laughs> ถ้ามันตกแฮงแม่นจูดบ่ไหม้ได้นี่
นั่นน่ะ
เออ ใครแต่บ่ตกแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเผาเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เออ
เอาเขาไปนั่งใจใจมันตกแห้งแล้วมันสิลำบาก
เนาะ
ทั้งเขามาเฮ็ดแล้วมันสิลำบาก
จักหน่อยบัดนั้นเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น อันนี้ก็สิเก็บไว้เขาแล้วเก็บไว้แล้วเขาสิมาไถไร่ไถนาเลยเด้
อืม
เก็บไว้เขาแล้วเปลืองที่เขาเลยเด้
เลย ไอ้เกาะใบกุง อันบัดอันบัดโตไม้อันนี้ได้ใช่ไหม
ไอ้เนี่ย แล้วแล้วแต่เขาแล้วอันนั้นก็สิเผาคือกัน
เขาให้ อ๋อตัวมันเป็นโทนนี่เป็นของเขาเอาเองดอกเนาะ
โตเอง
เอาตัดลงซื่อเนาะ
เอาตัดตรงให้เขาอยู่
อืม อืม
เขาแล้วบัดนี้นะ คุณน่ะก็สิได้เก็บไว้อยู่ อยู่ได้แหละ เอาตัวนี้ก้อนตัวมันสิบ่
เนาะ
ยากของมัน
เก็บกวาดพี่น้อง
น้ำที่เขาสิฮุบไปใส่น่ะ
ฮะ
<laughs> มันเป็นน้ำมันเลยฮุบไปใส่น่ะ
เออจูดมันก็ใหม่แหละ ไฟมันลุกเอาไปใส่อันบังใบตองกุ้งนี่จะว่าคักกว่ายักบึ้มขึ้นนบจัก
มันสิใหม่อยู่บ่ใหม่อยู่เนาะ
ไม่ดอกทั้งพื้นมันยังบ่ได้เปียกฝนบ่ได้แห้ง มันลุกลมมันอยากบิดได้ ไม่เต็ง ทางนั้นมัน ดีเท่ามันบ่แห้งเนาะ
แม่น
ถ้ามันแห้งนี่มันจูดบ่ได้เลยเด้
กับเอากับสังกะสีปกไว้แน่เด้
อ๋อน้ำนี่บ่
แม่นสังกะสีตัวน่ะปก
อ๋อ
กับขวด เรื่องมาไว้กองไว้แน่
อืมอืม
ก็สิจูดไปหลายมื้อมันบ่มีเวลา เอาปลาเขาดง
เอาเว้ย เพิ่น เก็บกวาดเคลียร์พื้นที่ยันเจ้าของเพิ่นอยากมา ทำไร่ทำนา มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่ามันก็นั่นแล้วพี่น้องเนาะ โจะยามไร่ยามนาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาเจ้าเด้พี่น้องเพิ่นหานต้นไม้ออก ประมาณนั้นนั่นซื่อทางพุ่น ไปอัน จั่งใดพี่น้องเอ้ย นี่ก็ประมาณนี้ก็ได้ถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยได้มืดฟ้ามืดฝนพู้พี่น้องเอ้ยมูลบางใหญ่หนึ่งลงมาอีกจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ